10 หลักคิดใช้กฎแรงดึงดูดเพื่อให้ความสัมพันธ์รอบตัวดีขึ้น ความสัมพันธ์รอบตัวไม่ว่าจะเป็นกับครอบครัว เพื่อนร่วมงาน หรือคนรู้จัก ล้วนเป็นกระจกสะท้อนที่สำคัญที่สุดในชีวิตของเราค่ะ เมื่อความสัมพันธ์ตึงเครียด ขัดแย้ง หรือเต็มไปด้วยความเข้าใจผิด นั่นเป็นเพราะคลื่นความถี่ที่เราส่งออกไปนั้น เต็มไปด้วยความกลัว การตัดสิน หรือการคาดหวัง กฎแรงดึงดูดสอนเราว่า คุณไม่สามารถดึงดูดคนที่สมบูรณ์แบบได้ แต่คุณสามารถเป็นคนที่จะดึงดูดความสัมพันธ์ที่ดีได้ การใช้กฎแรงดึงดูดเพื่อพัฒนาความสัมพันธ์จึงไม่ใช่การพยายามเปลี่ยนแปลงคนอื่น แต่คือการเปลี่ยนตัวคุณเองให้เป็นแหล่งพลังงานบวกที่ดึงดูดความเข้าใจและความเคารพเข้ามา คลิปนี้จะเผย 10 หลักคิดที่เป็นกุญแจสำคัญในการใช้กฎแรงดึงดูด เพื่อยกระดับปฏิสัมพันธ์ และสร้างวงจรความสัมพันธ์ที่สนับสนุน และเติมเต็มในชีวิตคุณค่ะ 1. หลักคิด การเป็นความสัมพันธ์ที่คุณต้องการดึงดูด Be the relationship you seek แก่นแท้ของกฎแรงดึงดูดคือ สิ่งที่เหมือนกันจะดึงดูดสิ่งที่เหมือนกัน หากคุณต้องการความเคารพ ความเข้าใจ และความเมตตาในความสัมพันธ์รอบตัว คุณต้องมอบสิ่งเหล่านั้นให้กับตัวเองและผู้อื่นก่อนค่ะ กลไกกฎแรงดึงดูด ความหงุดหงิด การตำหนิ และการตัดสินผู้อื่น ส่งคลื่นความขัดแย้งออกไป การมอบความเคารพและเมตตาแม้ในสถานการณ์ที่ไม่เห็นด้วย คือการส่งคลื่นความถี่แห่งสันติภาพ Peace Frequency ซึ่งจะดึงดูดผู้คนที่จะตอบสนองคุณด้วยความสงบที่คล้ายกันเข้ามา การปฏิบัติ จงฝึกการให้ประโยชน์ต่อผู้อื่นด้วยความเมตตา โดยสันนิษฐานไว้ก่อนว่า เจตนาของพวกเขาคือสิ่งที่ดี แม้การกระทำจะดูไม่สมเหตุสมผล การกระทำนี้เป็นการปรับคลื่นความถี่ของคุณให้เป็นบวกต่อผู้อื่นทันที 2. หลักคิด การล้างความเชื่อผิดเกี่ยวกับความสัมพันธ์ Clear Toxic Relationship Belief ความเชื่อลบๆ เช่น ทุกคนเห็นแก่ตัว เพื่อนร่วมงานต้องแข่งแย่งกัน หรือความสัมพันธ์ที่ดีไม่มีอยู่จริง คือโปรแกรมที่ขัดขวางการดึงดูดความสัมพันธ์ที่ดี หลักคิดนี้คือการปฏิเสธความเชื่อลบเหล่านั้น และแทนที่ด้วยความเชื่อที่เสริมสร้าง กลไกกฎแรงดึงดูด ความเชื่อที่เป็นพิษ คือกฎเกณฑ์ที่จิตใต้สำนึกของคุณใช้เพื่อสร้างความจริงที่เต็มไปด้วยความขัดแย้ง การล้างความเชื่อเหล่านี้คือการเปิดประตูให้กับความเป็นไปได้ใหม่ๆ ว่า คุณสามารถมีความสัมพันธ์ที่ง่ายดายและดีงามได้ การปฏิบัติ ระบุความเชื่อที่แย่ที่สุด 3 ข้อที่คุณมีเกี่ยวกับความสัมพันธ์รอบตัว จากนั้นเขียนปฏิเสธความเชื่อเหล่านั้นด้วยหลักฐานใหม่ เช่น เปลี่ยนจาก ฉันไม่สามารถไว้ใจใครได้ เป็น มีผู้คนมากมายที่ซื่อสัตย์และเชื่อถือได้กำลังเดินทางเข้ามาในชีวิตฉัน 3. หลักคิด การสร้างขอบเขตที่เป็นแม่เหล็ก Establishing Magnetic Boundaries ความสัมพันธ์ที่ดีต้องการขอบเขตที่ชัดเจนค่ะ การขาดขอบเขตคือการส่งคลื่นความไม่เคารพตนเองออกไป ซึ่งจะดึงดูดคนที่ไม่เคารพเวลาหรือความรู้สึกของคุณเข้ามา หลักคิดนี้คือการกำหนดขอบเขตอย่างมั่นคงแต่สุภาพ กลไกกฎแรงดึงดูด การยอมให้คนอื่นล้ำเส้นส่งคลื่นความอ่อนแอและความสั่นคลอน การกำหนดขอบเขตที่ชัดเจน คือการส่งคลื่นความมั่นใจ และความเคารพตนเองออกไป ซึ่งเป็นคลื่นความถี่ที่ดึงดูดผู้คนที่จะปฏิบัติต่อคุณด้วยความเคารพที่เหมาะสม การปฏิบัติ ฝึกการปฏิเสธคำขอที่ทำให้คุณรู้สึกไม่สบายใจ อย่างสุภาพแต่หนักแน่น เช่น ไม่รับโทรศัพท์หลังเลิกงาน หรือปฏิเสธนัดที่ทำให้คุณต้องเสียเวลาส่วนตัว การให้เกียรติตัวเอง คือการเริ่มต้นดึงดูดความเคารพจากภายนอก 4. หลักคิด การส่งคลื่นความเข้าใจผ่านการรับฟัง Sending the understanding wave ความขัดแย้งส่วนใหญ่มักเกิดจากการที่แต่ละฝ่ายพยายามพูดมากกว่าฟัง หลักคิดนี้คือการใช้กฎแรงดึงดูดในการรับฟังด้วยเจตนาที่จะเข้าใจ ไม่ใช่เพื่อโต้ตอบ กลไกกฎแรงดึงดูด เมื่อคุณรับฟังอย่างตั้งใจ คุณกำลังส่งคลื่นการยอมรับและการให้พื้นที่ออกไป ซึ่งจะลดความต้านทานของอีกฝ่ายลงทำให้พวกเขาผ่อนคลาย และมีแนวโน้มที่จะรับฟังคุณกลับมากขึ้น การรับฟังคือการสร้างสนามพลังงานที่ปราศจากการตัดสิน การปฏิบัติ เมื่อสนทนากับใคร จงจดจ่ออยู่กับหายใจของตัวเอง และจินตนาการว่าคุณกำลังดูดซับความรู้สึกของพวกเขาเพื่อทำความเข้าใจ แทนที่จะคิดถึงคำโต้ตอบ การรับฟังคือการมอบของขวัญทางพลังงาน
5. หลักคิด การใช้จินตภาพเชิงความกลมเกลียว Visualization of Harmony แทนที่จะจินตนาการถึงการโต้เถียง หรือการแก้ไขความขัดแย้ง หลักคิดนี้ให้คุณจินตนาการถึงสภาวะความกลมเกลียวที่คุณต้องการสัมผัสเมื่ออยู่กับบุคคลนั้น กลไกกฎแรงดึงดูด การจินตนาการถึงความขัดแย้ง จะดึงดูดความขัดแย้งเข้ามาอีก การจินตภาพเชิงความกลมเกลียว คือการสร้างแม่เหล็กแห่งความสงบในจิตใจของคุณ จงจินตนาการว่าพลังงานระหว่างคุณกับบุคคลนั้น ไหลเลื่อนอย่างง่ายดายและเป็นบวก การปฏิบัติ ก่อนเข้าประชุม ก่อนพบใคร หรือก่อนโทรศัพท์หาใคร จงใช้เวลา1 นาที จินตนาการว่าบทสนทนาเต็มไปด้วยความเคารพและเข้าใจ ความรู้สึกในตอนนั้นคือความเบาและปลอดภัย พลังงานระหว่างคุณคือแสงสว่างสีขาวที่ประสานกัน 6. หลักคิด การปล่อยวางความจำเป็นที่จะต้องชนะ Release the need to win. ความสัมพันธ์จะดีขึ้นได้เมื่อคุณเลือกความสงบมากกว่าความถูกต้อง หลักคิดนี้คือการปลดปล่อยอัตตาที่ต้องการพิสูจน์ว่าตัวเองถูกเสมอ และเลือกที่จะให้คุณค่ากับความรู้สึกที่ดีในความสัมพันธ์มากกว่าการเป็นผู้ชนะ กลไกกฎแรงดึงดูด การต้องการชนะในทุกครั้ง ส่งคลื่นความต้านทาน และการควบคุมออกไป การเลือกความสงบ คือการส่งคลื่นความถี่แห่งการยอมรับและความอ่อนน้อม ซึ่งจะช่วยลดการปะทะทางพลังงาน และดึงดูดความร่วมมือเข้ามา การปฏิบัติ เมื่อเกิดความขัดแย้ง จงถามตัวเองว่า ฉันต้องการถูก หรือฉันต้องการมีความสุข และเลือกที่จะเงียบ หรือยอมรับความเห็นที่แตกต่างของอีกฝ่ายอย่างสุภาพ โดยไม่รู้สึกว่านั่นคือความพ่ายแพ้ 7. หลักคิด การแสดงความกตัญญูต่อบทบาทของทุกคน Gratitude for everyone's role. หลักคิดนี้คือการเห็นคุณค่าของทุกคนในชีวิตคุณ ไม่ว่าพวกเขาจะทำให้คุณรู้สึกสบายใจหรือไม่ก็ตาม จงมองทุกคนเป็นผู้เล่นที่สำคัญในการเติบโตของคุณ กลไกกฎแรงดึงดูด การตำหนิผู้อื่นที่ทำให้คุณลำบาก ส่งคลื่นการแยกตัวออกไป การแสดงความกตัญญูต่อบทบาทของทุกคน คือการส่งคลื่นความถี่แห่งการเชื่อมโยงและความเข้าใจ คุณกำลังดึงดูดความสัมพันธ์ที่เกื้อกูล และสมบูรณ์เข้ามามากขึ้น การปฏิบัติ ทุกคืนจงกล่าวขอบคุณสำหรับคนสามประเภทที่คุณพบในวันนั้น เช่น ขอบคุณคนที่ให้การสนับสนุน ขอบคุณคนที่ท้าทายคุณ ขอบคุณคนแปลกหน้าที่ยิ้มให้คุณ จงหาความดีงามในทุกบทบาทที่พวกเขาเล่น 8. หลักคิด การปล่อยวางความคาดหวังเชิงบังคับ Release forced expectations. ความผิดหวังในความสัมพันธ์เกิดจากที่เราคาดหวังให้คนอื่นปฏิบัติตามมาตรฐานที่เรากำหนด หลักคิดนี้คือการยอมรับผู้คนในแบบที่พวกเขาเป็น โดยไม่มีเงื่อนไข กลไกกฎแรงดึงดูด การคาดหวังที่สูงเกินไป ส่งคลื่นความต้านทานและความไม่พอใจออกไป การปล่อยวางความคาดหวังคือการส่งคลื่นความถี่แห่งการยอมรับอย่างไม่มีเงื่อนไข ซึ่งเป็นคลื่นที่จะดึงดูดความสัมพันธ์ที่ง่ายดายและปราศจากความกดดันเข้ามา การปฏิบัติ ระบุความคาดหวังหนึ่งข้อที่คุณมีต่อคนใกล้ชิดในตอนนี้ จากนั้นกล่าวว่า ฉันขอปล่อยวางความคาดหวังนี้ และฉันยอมรับชื่อคนในแบบที่เขาหรือเธอเป็นด้วยความรัก จงให้พื้นที่แห่งอิสระในความสัมพันธ์ 9. หลักคิด การแก้ไขความขัดแย้งด้วยพลังงานเชิงสร้างสรรค์ Creative Conflict Resolution Energy แทนที่จะมองความขัดแย้งเป็นการทำลายล้าง หลักคิดนี้ให้คุณมองเป็นโอกาสในการสร้างสรรค์ความเข้าใจที่ลึกซึ้งขึ้น โดยใช้พลังงานแห่งความร่วมมือ กลไกกฎแรงดึงดูด การหลีกเลี่ยงหรือจมอยู่กับความขัดแย้ง ส่งคลื่นการหยุดนั่งออกไป การเข้าสู่ความขัดแย้งด้วยพลังงานเชิงสร้างสรรค์ คือการส่งคลื่นความถี่แห่งการแก้ไขปัญหาและการเติบโต ซึ่งจะดึงดูดทางออกที่ง่ายดายและความเข้าใจร่วมกันเข้ามา การปฏิบัติ เมื่อเกิดความขัดแย้ง จงเริ่มต้นการสนทนาด้วยคำว่า เป้าหมายร่วมกันของเราคือการ ระบุเป้าหมาย เช่น เข้าใจกัน หาทางออกที่ดีที่สุด เราจะใช้ความคิดสร้างสรรค์ของเราในการทำสิ่งนี้อย่างไร การตั้งเป้าหมายร่วมกันช่วยปรับคลื่นความถี่ให้สอดคล้องกัน 10. หลักคิด การประกาศเสรีภาพในการเป็นตัวของตัวเอง Declaration of Authentic Freedom หลักคิดสุดท้ายคือการตระหนักว่าความสัมพันธ์ที่ดีที่สุดจะเกิดขึ้นได้เมื่อคุณเป็นตัวของตัวเองอย่างแท้จริง โดยไม่ต้องสวมหน้ากากหรือเสแสร้ง หลักคิดนี้คือรักและยอมรับตัวเองอย่างสมบูรณ์ กลไกกฎแรงดึงดูด การสวมหน้ากาก ส่งคลื่นความไม่จริงใจและความเหนื่อยล้าออกไป การเป็นตัวของตัวเองอย่างแท้จริง คือการส่งคลื่นความถี่แห่งความถูกต้องหรือ authenticity ซึ่งเป็นคลื่นที่จะดึงดูดผู้คนที่จะรักและเคารพคุณในแบบที่คุณเป็นเข้ามาในชีวิตของคุณ การปฏิบัติจงเลือกที่จะแสดงออกในสิ่งที่ทำให้คุณรู้สึกเป็นอิสระ และเบาสบายในวันนี้ เช่น การพูดในสิ่งที่คิดอย่างสุภาพ การแต่งตัวในแบบที่คุณชอบ จงจำไว้ว่าความสัมพันธ์ที่ดีงามที่สุด จะเกิดขึ้นได้เมื่อคุณไม่ต้องพยายามเป็นคนอื่น สรุป ความสัมพันธ์คือการสะท้อนพลังงานของคุณ การที่คุณจะสามารถทำให้ความสัมพันธ์รอบตัวดีขึ้นได้นั้น ไม่ใช่เรื่องของการค้นหาคนใหม่ค่ะ แต่เป็นเรื่องของการเปลี่ยนคลื่นความถี่ในตัวเอง การฝึกฝน 10 หลักคิดในคลิปนี้ จะช่วยให้คุณเปลี่ยนจากคลื่นความถี่ของความขัดแย้ง ไปสู่คลื่นความถี่แห่งความเข้าใจ และความกลมเกลียว เมื่อคุณสั่นสะเทือนด้วยความรักและเคารพในตัวเองอย่างแท้จริงแล้ว โลกภายนอกก็จะตอบสนองด้วยการมอบความสัมพันธ์ที่สวยงาม และสนับสนุนให้กับคุณอย่างแน่นอนค่ะ